ทุกคนครับเมื่อสักครู่มีข่าวด่วนล่าสุดเข้ามานะครับ สืบทราบมาว่าพ่อใหญ่หน้ายาน ตลกชื่อดังในตำนานมาขอพึ่งบารมีบอสโจ สมัครหลังฮ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้คอมเมนต์แตกมากๆครับทุกคนทางช่องหลักสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเมื่อบอสโจยมนินทร์ผู้บริหารองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ลงคลิปสัมภาษณ์พ่อใหญ่หน้ายานนะครับ ปรากฏว่าในคลิปวิดีโอดังกล่าวครับทุกคนพ่อใหญ่หน้ายานเนี่ยบอกว่าตอนนี้ไม่มีทางจะไปแล้วนะครับ อยากจะมาพึ่งบารมีบอสโจยมนินทร์และบอสโจเนี่ยจะรับหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปบางช่วงบางตอนครับทุกคนที่พ่อใหญ่หน้ายานได้พูดเอาไว้ในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
อยู่บ้านก็บ่ได้เห็นหยังกันเงินใช้ก็บ่มี ว่าจะมาขอเพิ่งบารมีว่าซั่นดอก บอกนี้บอกเอาเหย้าเจ้าก็บอกแล้วบอกแล้วบอกไปว่าจะเข้าเด้
พี่น้องครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับ อยากเห็นใหญ่หน้ายาน ขึ้นบนเวทีสาวน้อยหรือไม่ คอมเมนต์มาเลยครับเอาบอกครับพี่ครับน้องเลยเนาะขอพลังพี่น้องมึงเอา
พี่น้องครับ จังไดก็คอมเมนต์มาให้เด้อว่าสิให้ผมมาขึ้นสาวน้อยบ่
ขึ้นเราไม่เป็นตะคือบ่
เป็นตะคือบ่อาศัยพี่น้องเลยเป็นเสียงสว่างให้เด้อ
หรือตลกยุคนี้คนยังเมืองอยู่บ่ คันพ่อใหญ่ไง โอ้ทั้งใหญ่โอ้ทั้งเงา
ทั้งไงทั้งเงา
ทั้งแหลมอีก
ทั้งแหลม
มาอยู่น้ำกันนะท่านมานะ
สามคนเสาคนที่พวกใครอยู่ที่ไหนจังได
แต่ว่าคาตูนี่แหละคือประมาณนี้แหละนี่แหละท่านพ่อใหญ่เงามาเออท่านเอาใหญ่มานี่พ่อใหญ่เงานี่ เราไปว่าต้องออกเลยเราต้องออกที่ไหนแบบนี้เชื่อมาไหนมาเนาะ
แกก็บ่อยากออกแล้ว
นี่คือคลิปบางช่วงบางตอนนะครับที่บอสโจยมนินทร์ครับได้สัมภาษณ์พ่อใหญ่หน้ายานตลกดังในตำนานครับลงช่องหลักนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าตอนนี้คอมเมนต์แตกมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ารับเลยรับเลยนะครับบอสโจยมนินทร์ใช่ไหมครับทุกคนแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยก็อยากจะให้มีคนเข้ามาเสริมทัพและยิ่งเป็นตลกชื่อดังอย่างพ่อใหญ่หน้ายานนะครับอดีตครับทุกคนตลกชื่อดังของวงเพชรพินทองนะครับและพ่อใหญ่หน้ายานเองครับทุกคนก็ต้องบอกว่าคร่ำหวอดอยู่ในวงการหมอลำมาอย่างยาวนาน เคยอยู่บนเวทีประถมบันเทิงศิลป์ด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็หลาย ๆ คณะวงหมอลำครับที่พ่อใหญ่หน้ายานเนี่ยเคยไปอยู่ก็ต้องบอกว่าพูดไปก็พูดไม่หมดจริง ๆ นะครับ วันนี้หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอยากจะให้มานะก็อยากจะให้อยู่ ซึ่งบอสโจเองก็ถามความคิดเห็นของทุกคนนะว่าเอ๊ะตลกในยุคนี้ คนยังชมอยู่หรือเปล่านะครับทุกคนแน่นอนว่าทางฝั่งภาคอีสานน้องอิฟมองว่าคนเนี่ยอยากจะชมหมอลำแนว original เนาะ ชมโชว์แบบเต็มๆ ชมตลกแบบเต็มๆ ถูกไหมครับทุกคนแต่ในโซนกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะเน้นเป็นเต้ยซะส่วนใหญ่นั่นเองครับทุกคนตลกเนี่ยอาจจะลดบทบาทลงเยอะเลยแหละครับทุกคนถ้ามาในโซนกรุงเทพมหานครนะครับเพราะว่ายุคสมัยเนี่ยก็เปลี่ยนไปใช่ไหมครับบอสโจเองก็เผยในคลิปวิดีโอนะครับทุกคนว่าเอ๊ะในเรื่องค่าตัวเนี่ยจะยังไง ถ้าพ่อใหญ่หน้ายานมาเนี่ยพ่อยาวครับทุกคนก็อาจจะต้องออกก็ต้องสลับสับเปลี่ยนกันไปใช่ไหมครับ อันนี้ก็ต้องลุ้นแหละครับทุกคนแล้วก็แรงเชียร์แรงคอมเมนต์เนี่ยจะขนาดไหน ซึ่งตอนนี้ครับทุกคนโอ้โห คอมเมนต์แตกมากๆ เดี๋ยวเราจะไปอ่านให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ บางคนเนี่ยก็บอกว่าบอสโจรับพ่อใหญ่หน้ายานมาร่วมงานเลยครับ ทีมตลกสุดยอด ใหญ่หน้ายานเคยอยู่วงดนตรีเพชรพินทองตลกยุค 90 ของเมืองไทยนี่บางก็บอกว่ารับเลยครับบอสโจขึ้นมาเลยครับนะครับ ผมชอบแกมากบอสรับเลยนะครับโหทุกคนก็ถือได้ว่า feedback ดีมากๆเลยนะครับ FC แฟนคลับเนี่ยไปแสดงความคิดเห็นในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันถล่มทลายเลยบอกว่าขวัญใจผมเลยพ่อใหญ่หน้ายานนะครับผมชอบสุดๆเลยบอสโจมุกเยอะมากคนนี้นะครับพ่อใหญ่หน้ายานครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นตลกในตำนานเนาะที่เป็นขวัญใจรุ่นพ่อๆแม่ๆเราเนี่ยแหละครับทุกคนที่ชื่นชอบมากๆเลยนะครับซึ่งมีมุกตลกที่เยอะมากๆครับแล้วก็เป็นคนที่สนุกสนานเฮฮานะครับก่อนหน้านี้พ่อใหญ่หน้ายานครับทุกคนก็ต้องบอกว่าทำยูทูบเบอร์เนาะไปเยี่ยมบ้านศิลปินใช่ไหมครับเชื่อว่าทุกคนที่กำลังรับชมคลิปอยู่ตอนนี้ก็คงจะติดตามช่องของพ่อใหญ่หน้ายานเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ครับถ้าได้มีโอกาสเนาะทุกคนมาร่วมงานกับบอสโจยมนินทร์กับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมิมมองว่าก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นอะไรที่ต่อยอดได้มากๆเลยนะครับอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันเนาะทุกคนว่าบอสโจยมนินทร์เนี่ยจะใจอ่อนหรือเปล่า เพราะว่าการจ้างศิลปินเบอร์ใหญ่เข้ามาอยู่ในวงเนี่ยทุกคนโอ้โห ค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าตัวไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับทุกคนในคลิปวิดีโอเนี่ยพ่อใหญ่หน้ายานเนี่ยก็เผยว่าตัวเองก็ไม่ได้ทำอะไรที่บ้านในตอนนี้นะครับไม่มีรายได้อะไรก็อยากจะมาขอพึ่งใบบุญอยากจะมาขอพึ่งบารมีของบอสโจยมนินทร์นะครับขึ้นมาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าเป็นศิลปินที่มีแฟนคลับเยอะมากๆนะครับรุ่นใหญ่ๆเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนครับขนาดรุ่นเด็กๆอย่างมิมเองครับก็เคยอ่านข่าวคุณพ่อมาแล้วนะทุกคนข่าวดราม่าต่างๆที่เราเคยนำเสนอไปทุกคนก็คงจะจำได้นะทุกคนซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อไปเยี่ยมบ้านของศิลปินดาราท่านหนึ่งแล้วก็เกิดดราม่าโอ้โหปรากฏว่านะครับทุกคนเป็นข่าวดังกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียวครับทุกคนในตอนนั้นนะครับและวันนี้ก็ได้เห็นการปรากฏตัวของพ่อใหญ่หน้ายานอีกหนึ่งครั้งนะครับบนช่อง YouTube ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็สามารถเข้าไปคอมเมนต์กันได้เลยนะครับสำหรับบอสโจโยมินเองครับทุกคนก็บอกว่ารอติดตาม feedback รอคอมเมนต์จากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนี่แหละว่าอยากจะให้พ่อใหญ่เองเนี่ยเขามาอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือเปล่าใช่ไหมครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะทุกคนตอนนี้โอ้โหคอมเมนต์คือแตกแตนมากๆจริงๆนะครับแน่นอนครับทุกคนว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมีงานเยอะนะครับในช่วงเดือนธันวามกรานี้ก็ถือว่างานแน่นคิวงานแบบว่าโอ้โหแทบจะไม่มีวันว่างเลยทีเดียวนะครับทุกคนอย่างวันนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองก็มีงานเช่นเดียวกันนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีงานเช่นเดียวกันครับวันนี้ไปทำการแสดงอยู่ที่วัดธรรมอุดมพรอำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครนะครับและพรุ่งนี้ครับทุกคนอยู่ที่วัดคำโคนสว่างนะครับอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายครับทุกคนแล้วก็17อยู่ที่บ้านนาพระชัยนะครับอำเภอบ้านแวงจังหวัดนครพนมครับทุกคนหลังจาก18 19 20จนถึง31ครับทุกคนเรียกได้ว่า งานแน่นทีเดียวครับทุกคนสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเพราะฉะนั้นไปติดตามคิวงานกันได้เลยที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนั่นเองนะครับวันนี้ก็เป็นที่ไปที่มานะทุกคนที่ทางด้านพ่อใหญ่หน้ายานครับทุกคนได้มาสมัครหลังฮ้านกับบอสโจยมนินทร์ครับทุกคนที่วัดธรรมอุดมพรนั่นเองครับก็ต้องมารอดูกันว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นคอนเทนต์หรือว่าจะอะไรยังไงแต่มาขนาดนี้ไม่น่าจะเป็นคอนเทนต์ครับเพราะว่าพ่อเนี่ยเขาก็พูดเองเนาะว่าเอ้ยไม่มีทางจะไปแล้วหรือว่าอะไรยังไงก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทีมผู้บริหารว่าจะเป็นยังไงครับทุกคนสำหรับพ่อใหญ่หน้ายานเนาะก็ฝากทุกคนด้วยใครอยากจะให้พ่อเข้ามาร่วมสร้างสีสันอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สามารถเข้าไปคอมเมนต์กันได้เลยครับทุกคนตอนนี้ยอดคอมเมนต์กำลังแบบเดือดมากๆเลยทีเดียวนะครับบางคนก็บอกว่าอยากจะให้พ่อเนี่ยมาอยู่จริงๆเพราะว่าเป็นขวัญใจผมเลย นะครับคลิปนี้นะครับแล้วทุกคนแหละครับมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ